ต้อนรับหนุ่มสุดฮอตแบมแบมแฟนคลับติด #WelcomBamBamToThailand ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งของไทย เรียกว่าทำเหล่าอากาเซ่กรี๊ดกันสนั่นเลยทีเดียวค่ะล่าสุดหนุ่มแบมแบมGOT7ได้เดินทางกลับมาเมืองไทย เมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งก็ทำให้แฟนๆ ต่างตื่นเต้นดีใจกันสุดๆ พร้อมใจกันติด #WelcomBamBamToThailand เพื่อต้อนรับการกลับบ้านจนพุ่งติดเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งในประเทศไทยค่ะ ซึ่งการกลับมาประเทศไทยของหนุ่มแบมแบมในครั้งนี้ก็เพื่อมาจัดคอนเสิร์ต BamBam The Second Premium Live Be in Thailand ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 15-17 เมษายนนี้ค่ะ โดยสถานที่จัดในครั้งนี้ก็อยู่ที่ไบเทคบางนา ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดจองบัตรตั้งแต่วันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ พร้อมกันนี้แฟนๆ จะได้รับโปสเตอร์ 3 แบบ เมื่อจองในวันต่างๆ เรียกว่าสุดพรีเมียมสำหรับแฟนๆ จริงๆ ค่ะ และการกลับมาเมืองไทยของหนุ่มแบมแบมในครั้งนี้ก็สร้างความประทับใจให้กับเหล่าอากาเซ่เป็นอย่างมากค่ะ ด้วยความน่ารักและความเป็นกันเองของน้องแบมแบมที่ไม่ว่าจะพบเจอใครก็ยกมือไหว้และก็ทักทายตลอด และงานนี้เราก็ได้รวบรวมบรรยากาศการกลับมาของน้องแบมแบมให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยค่ะ
แบม ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะ เจอกันวันที่17นะ โอ้ยน้องน่ารักมากเลยอ่ะ
และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ